คติธรรมบทที่ สี่สิบเจ็ด หนึ่ง เต้าเต๋อจิง คือคัมภีร์ที่สรรสร้างอริยบุคคล สิ่งสำคัญในการเป็นอริยบุคคลไม่ใช่การแสวงหาเต๋าหรือคุณธรรมโดยตรง ขอเพียงทำให้มีความเป็นหนึ่งได้ เราก็คือความเป็นหนึ่ง เราจะเป็นเต๋าและคุณธรรม เต๋าและคุณธรรมคือแรงขับเคลื่อนที่มนุษย์เราสามารถแผ่กระจายอิทธิพลออกไปได้โดยตรง สอง บางคนไม่ได้อธิษฐานแต่บุญหล่นทับตัวเขา นี่คือกรรมดีที่เขาสร้างจากการคิด วาจาและการทำ การที่เขายินดีแบกรับและชอบธรรมไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เป็นเพราะเขารู้จักรับผิดชอบ เมื่อทำงานเสร็จแล้วจึงปล่อยวาง ให้ผลงานเป็นของผู้อื่น จึงจะมีคุณงามความดี และมีจิตใจดั่งฟ้าดิน สาม ไม่กระทำตามใจกลับได้ผล มิใช่ไม่กระทำ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า เมื่อโอกาสมาถึงจึงประสบความสำเร็จตามธรรมชาติ ต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเต็มที่ รอคอยโอกาสมาถึง โดยไม่จำเป็นต้องเหนื่อยแรงมาก ราวกับไม่ได้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้ว สี่ ตึกสามชั้นของชีวิตคนเรา ชั้นแรกสังกัดความเป็นมนุษย์หมายถึงอัตตา ชั้นที่สองสังกัดความเป็นเทพ หมายถึงส่วนรวม ชั้นที่สามสังกัดความเป็นเต๋า หมายถึงต้นกำเนิดของจักรวาล หรือก็คือไร้อัตตา ห้า ในการใช้ชีวิต ในเมื่อรู้จักการเพิ่มแล้วยังต้องรู้จักการลดด้วย อย่าทุ่มเทสุดชีวิต อย่ายึดทุกสิ่งทุกอย่างไว้แน่น จนทำให้กายและใจของตนเหนื่อยล้า สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคนเรา คือหยินหยางมีความสมดุล เช่นนี้ชีวิตจึงจะปลอดโปร่ง อิสระเสรีและราบรื่น เรียนรู้การปล่อยมือ ให้เหตุการณ์สำเร็จเองตามธรรมชาติ จึงจะเป็นความสามารถที่แท้จริง หก ความรักฉันพี่ฉันน้องคือคุณสมบัติของจักรวาล ความซื่อสัตย์ภักดีคือสภาวะการรวมเป็นหนึ่ง อ่อนน้อมถ่อมตนคือหลักการที่ไม่ตายตัว นำพาคุณสมบัติของความรักฉันพี่ฉันน้อง ซื่อสัตย์ภักดี และอ่อนน้อมถ่อมตน เดินสู่เส้นทางแห่งความสมบูรณ์และผาสุกเถิด เจ็ด หากมีคนใช้คำพูดสะเทือนอารมณ์ของเรา ทำให้เราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เกิดความดันโลหิตสูง มือเท้าสั่น นี่หมายความว่า ความคิดที่ไร้รูปสามารถควบคุมร่างกายที่มีรูปได้ และแสดงให้เห็นว่าร่างกายไม่ได้โกหก อารมณ์สามารถจำกัดชะตาชีวิตได้ สำหรับโรคที่มีสาเหตุมาจากจิตใจแล้ว การใช้ความรักเป็นยาจะได้ผลดีที่สุด สาระสำคัญที่แท้จริงในการรักษาคือหวนคืนสู่ธรรมชาติของมนุษย์ และกลับสู่ความรักที่ยิ่งใหญ่ของส่วนทั้งหมด แปด อย่าโกรธแค้นสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ทุกครั้งที่มีการต่อต้าน สติปัญญาจะไร้ประสิทธิผล ไม่มีใครสามารถลิขิตชะตาชีวิตของเราได้ ตัวเรานั่นแหละเป็นผู้ที่เขียนบทละครชะตาชีวิตของตน เก้า ชีวิตแต่งงานที่ดีคือการหาคนดี และตนเองก็เป็นคนดีด้วย ใช้ความเห็นพ้องกัน ความเข้าใจ ใส่ใจ เคารพ ช่วยเหลือ และให้อภัยมาบริหารครอบครัว ประคับประคองรักแท้ไปจนแก่เฒ่า เมื่อไม่อาจยอมรับอีกฝ่ายได้ ต้องรู้ว่าปัญหาที่เรามีกับผู้อื่น แท้ที่จริงแล้วคือปัญหาที่เรามีกับตนเอง หากจัดการปัญหาด้วยวิธีการทำลาย ผลลัพธ์จะร้ายแรงมาก สิบ บรรดาสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมาเรียกสติปัญญาของเราให้ตื่น ที่แท้ชะตาชีวิตคือสิ่งที่เราเรียบเรียงและจัดไว้แล้วในอดีต ตัวฉันในอดีตเกลียดอะไร ชีวิตในปัจจุบันมักเป็นอย่างนั้น ชีวิตนี้เรามีภารกิจอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือการทำให้ตนเองตื่นรู้ทุกครั้งที่ผ่านบททดสอบ สิบเอ็ด มีวลีหนึ่งใช้คำว่า ปีศาจโรคภัยรุมเร้า ในอักษรคำว่า ปีศาจ ในบรรทัดนี้มีภาพอักษรจีนอ่านว่า หมัว ในอักษรจีนที่อ่านว่าหมัวนี้ ได้ซ่อนภาพของผี ใช้เชือกผูกรั้งคนไว้ ปีศาจคือความวุ่นวายในจิตสำนึกของมนุษย์ ความคิดแบบปีศาจจะสร้างความวุ่นวายให้แก่ชีวิต วิธีการแปรเปลี่ยนความคิดแบบปีศาจที่มีพลานุภาพที่สุดคือใช้เต๋าปกครองทั่วหล้า หมายความว่าทั่วโลกปฏิบัติตามเต๋า ภายในเปี่ยมด้วยภูมิต้านทาน สิ่งมิชอบไม่อาจกล้ำกลายความชอบได้ ทุกคนล้วนเดินตามเส้นทางของตนเอง ทั่วหล้าสงบสุข จิตใจผู้คนสงบนิ่งและสุขภาพแข็งแรง สิบสอง ใครก็ไม่มีสิทธิ์ยกย่องตนเองว่ามีเต๋าทั้งนั้น การสำคัญว่าตนเป็นต้นตำรับแท้และมีเต๋า ผลคือย่อมห่างไกลจากเต๋านับหมื่นลี้ หากมีคนยกย่องเราว่ามีเต๋า ต้องรีบยกระดับจิตแห่งการละอายใจ มีเพียงการแก้ไขปรับปรุงตนเองให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเท่านั้น จึงจะเดินบนวิถีที่ถูกต้องได้ สิบสาม ความยิ่งใหญ่ของอริยบุคคลคือ ยิ่งใหญ่แต่ไม่คิดว่าตนยิ่งใหญ่ แข็งแกร่งแต่ไม่คิดว่าตนแข็งแกร่ง มักวางตนอยู่ในที่ต่ำเสมอ เช่นนี้ทรัพยากรและผู้มีความสามารถจึงหลั่งไหลไปรวมตัวที่เขา ความรักก็ห้อมล้อมเขา เพราะหน้าที่ของความรักคือแสวงหาสถานที่ที่ต่ำ ว่างเปล่าและกว้างใหญ่ที่สุด มีเพียงการยินดีส่งเสริมผู้อื่นจึงจะเป็นการปกป้องตนเองที่ดียิ่งขึ้น สิบสี่ เต๋ามิใช่ศาสตร์ลี้ลับ แต่เป็นต้นทานที่ถือกำเนิดก่อนฟ้าดิน ร่างของเต๋าคือความไร้ที่ผุบผุบโผล่โผล่และเลือนราง บทบาทของเต๋าคือเต๋ากว้างใหญ่ไพศาล มีบทบาทมิรู้สิ้น มีเพียงการฝึกฝนและพิสูจน์ภายใน จึงจะสามารถสำรวจความอัศจรรย์ของจักรวาล และบรรลุเต๋าแห่งฟ้าดินได้ มนุษย์ก็เกิดจากเต๋า การกระทำของเราจำเป็นต้องสอดคล้องกับเต๋า จึงจะให้กำเนิดได้ไม่หยุดยั้ง และราบรื่นไร้อุปสรรค สิบห้า หากอยากแยกแยะปรากฏการณ์ทั่วหล้า และการเคลื่อนไหวของเต๋าธรรมชาติให้ชัดแจ้ง สามารถอาศัยการทำคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ และชำระล้างกิเลส มารับภูมิปัญญาแห่งจักรวาลที่หลั่งไหลผ่าน แต่ผู้มีคุณธรรมจึงจะสามารถสงบจิตภายในได้ เมื่อจิตภายในสงบนิ่งแล้ว ปรากฏการณ์ต่างๆจึงเกิดขึ้นครบถ้วนได้ เมื่อขจัดอุปสรรคทางจิตวิญญาณออก จึงจะค้นพบปรากฏการณ์รอบทิศทางได้ครบถ้วน สิบหก การสำรวจหาสัจธรรม คือความหวังในส่วนลึกของจิตใจทุกคน หากคนเราไม่สามารถกุมกฎได้ เดินทางได้ยิ่งไกล ยิ่งศึกษาได้มากเท่าไร กลับจะยิ่งเลอะเลือน เข้าใกล้ความผิดพลาดมากยิ่งขึ้น แม้ฟ้าดินจะกว้างใหญ่ แต่อริยบุคคลใช้สติปัญญาในการรับรู้ แม้เต๋าธรรมชาติจะอยู่ไกลแสนไกล อริยบุคคลมองเห็นด้วยใจ ดังนั้นจึงเข้าใจเต๋าที่ไร้รูปได้ สิบเจ็ด สำหรับการปฏิบัติเต๋า การเข้าใจเต๋าเปรียบเสมือนประสบการณ์ในการเข้าใจอย่างฉับพลัน ส่วนการปฏิบัติเต๋าสำหรับการเข้าใจเต๋าแล้ว ย่อมถือเป็นกระบวนการฝึกฝนอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจอย่างฉับพลันหรือค่อยๆฝึกฝน ขอเพียงบ่ายหน้าเดินบนเส้นทางเต๋าอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคนล้วนสามารถสร้างเส้นทางของตนที่ไม่เหมือนใครได้ และบรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้ในที่สุด ในจิตใจคนเราล้วนมีเมล็ดพันธุ์เต๋า อย่ามัวมองแต่ผู้อื่นจนเดินผิดเส้นทางของตน สิบแปด การดำเนินชีวิตคือธรรมสถานในการฝึกปฏิบัติเต๋าที่ดีที่สุด เราฝึกฝนเต๋าเพื่อดำเนินชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นการทำงาน ครอบครัว การดำเนินชีวิต รับประทานอาหาร นอนหลับ การใช้แรงงาน และการงาน ที่เป็นรูปธรรมทั้งหลาย ล้วนเป็นธรรมสถานของเรา ธรรมสถานจะอยู่กับเราตลอดเวลา วิธีการเดียวที่บรรลุถึงจิตใจรวมเป็นหนึ่งกับเต๋าได้ คือต้องฝึกฝนจิตและอบรมบ่มเพาะนิสัย ทำให้จิตวิญญาณแสดงศักยภาพในระดับสูงสุดได้ สิบเก้า เริ่มฝึกฝนคุณธรรมให้ดีจากตนเอง ยืนหยัดทำสิ่งที่ไร้อัตตาและให้คุณแก่ผู้อื่น ยืนหยัดฝึกฝนจิตใจที่ไร้นามและอูเหวย คนเราจึงจะสงบนิ่งลงได้ เมื่อจิตใจคนเราสงบนิ่ง โลกใบเล็กในกายและจิตใจตนมีความปรองดอง ครอบครัว ประเทศชาติและโลกใบใหญ่ก็จะปรองดองตามไปด้วย ยี่สิบ ผู้ยิ่งใหญ่คือผู้ที่สามารถเอาชนะผู้อื่นได้ แต่อริยบุคคลคือผู้ที่สามารถเอาชนะตนเองได้ สิ่งที่อริยบุคคลทำคือเรื่องราวทางด้านเต๋าที่ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับกมลสันดานของมนุษย์ และสร้างความสงบและมั่นคงอย่างยั่งยืน สิ่งที่พวกเขาทำจะเป็นเรื่องราวที่สามารถก้าวข้ามกาลเทศะนับหลายพันปี ส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และใช้สัจธรรมสร้างความอบอุ่นใจให้ผู้คนตลอดมา ด้วยเหตุนี้คำสอนที่อริยบุคคลหลงเหลือไว้ อีกหลายพันปีให้หลังก็ยังคงเป็นสัจธรรม และยังส่องเส้นทางให้ความสว่างแก่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ยี่สิบเอ็ด อูเหวยไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย แต่คือการฝึกฝนและพิสูจน์จริงท่ามกลางการทำงาน เป็นการกระทำอันยิ่งใหญ่ที่ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร มีเพียงอูเหวยเท่านั้นจึงจะเข้าสู่สภาวะที่มีความอัศจรรย์ที่เกิดจากไม่มีได้โดยอัตโนมัติ อูเหวยคือการทำความเข้าใจกับไม่ต้องเดินทางก็รู้ได้ ไม่ต้องดูก็รู้มูลเหตุ ไม่กระทำตามใจกลับได้ผล หลักเหตุผลที่ท่านเหลาจือถ่ายทอดแก่เรา มิใช่ความรู้ธรรมดาหรือปรัชญาทั่วไป แต่เป็นสัจธรรมที่ให้มนุษย์สรรสร้างชีวิตอันผาสุก และกุมทิศทางเดินสู่บั้นปลายของชีวิต การอำนวยพรจากอันผิงไท่ คำว่าอันผิงไท่มาจากเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สามสิบห้า ที่ว่าเข้าใจและพลิกแพลงใช้เต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพาไม่มีอันตรายจึงสงบสุข อันผิงไท่เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์กว้างใหญ่ไพศาลและสมดุล ที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เองและเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของท่านเหลาจือที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดาและชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์อันเป็นสาธารณประโยชน์ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง และขอคารวะต่อสี่ปรองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมาแสดงความรู้สึกในจิตใจ ต่อครอบครัว ประเทศชาติ ทำให้ชีวิตเบ่งบานและรับใช้สี่ปรองดอง ขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อคิดจากการศึกษาของท่านที่วิเศษไม่มีใครเหมือน ซึ่งเป็นเรื่องราวการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยรักและการสำนึกบุญคุณ รวมทั้งคุณงามความดีที่ท่านปฏิบัติด้วยจิตเมตตา ประสบการณ์ที่ท่านแบ่งปันในจดหมายหนึ่งเดือนหนึ่งฉบับสามารถให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตและสังคม ปลุกชีวิตให้ตื่นและยังสามารถสร้างสรรค์ชีวิตให้เจิดจรัส เป็นการมอบความรักแก่สังคมและประเทศชาติ รวมทั้งเป็นการอุทิศแด่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงในโลกอีกด้วย การปฏิบัติที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ในแต่ละวันยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไรนัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆห้าปี จะเห็นทางด้านระดับความคิดและสภาพจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี แล้วค่อยมองดูอีกทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคุณงามความดีของการแบ่งปันประสบการณ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ท่าน ฉัน สังคมและฟ้าดิน ขอให้แสงทองเหลืองอลาม ของเดือนแห่งความสงบสุขในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จงแผ่สิริมงคลและอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างต่อเนื่อง ได้เติบโตเป็นวีรชนที่ติดดิน และแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านจงสมความปรารถนาทุกประการอีกครั้ง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่